ในคลิปวิดีโอนี้พี่เอา unit ที่โคตรก่ำแต่ราคานั้นโคตรแพง มาทำการ trade ดูครับ นั่นก็คือเจ้า Titan ที วี Man ที่มี buff Master ครับ และอีกหนึ่งตัวนั่นคือเจ้าไททันวาเลนไทน์กับการ trade ที่บอกเลยว่าโคตรจะเซอร์ไพรส์ครับ พี่ได้ unit ที่มี buff Master มาถึง สอง ตัว และการ trade ของพี่นั้นจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ขอให้อัปเดตหน้าเองไม่มีสิทธิ์ และณตอนนี้ตัวละครระดับ mythic ของพี่ก็ขาดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือกับเจ้าไททันทีวีแมนแต่ว่ามันจะไม่ขาดอีกต่อไป เพราะว่าพี่ได้รับการสนับสนุนมาจากน้องๆเหล่านี้ครับ และนี่ครับไททันทีวีแมนสองตัว และอีกหนึ่งตัวเป็น buff Master ครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ยังมีไททันวาเลนไทน์อีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าพี่ไม่ต้องไปหา trade แล้วครับน้องชาย ขอบคุณพวกเองมากเลย นี่ครับกับไททันวาเลนไทน์อีกหนึ่งตัวอ้าวอยู่ไหนวะหาไม่เจอไททันวาเลนไทน์ก็ได้มีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งให้มาเหมือนกันครับ เป็น buff Master ด้วยครับ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าแล้วทุกคน buff นี้ และที่สำคัญเลยในอนาคต buff Master นี้มันจะโหดยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าได้มีการปรับใหม่หรือ buff ขึ้นมา และในที่สุดครับ ตัวละครระดับ mythic ของพี่ก็เก็บครบหมดแล้วครับใน map นี้ ซึ่งใช้เวลาไปประมาณ สาม อี พี แล้วทุกคน <laughs> มันไม่เหมือน map Toilet Tower Defense อะ map Toilet Tower Defense คือมันสามารถเอาเพชรของเราไปซื้อได้ถูกไหมทุกคน แต่อันนี้คือมันไม่มีครับ ต้องใช้การ trade และบอกเลยว่าแต่ละคนนี่แม่ง มันเอากูสุดอะทุกคน และเดี๋ยวในคลิปนี้พี่จะลองเอาเจ้าไททันทีวีแมนตัวนี้ไปทำการ trade ดูครับ แล้วก็ไททันวาเลนไทน์ดูว่าจะได้ข้อเสนอที่มันคุ้มค่าหรือเปล่าครับ แต่ก่อนที่จะมาดูการ trade ครับ พี่ขอมาดูความสามารถของมันก่อนดีกว่า กับสอง unit นี้ที่บอกเลยว่า trade โคตรยากครับสำหรับพี่นะ <laughs> ใครที่ดูคลิปแล้วคือบอกเลยว่าจะเป็นการ trade ที่แบบลำบากซะเหลือเกินครับกับสองตัวนี้ แต่ละคนนี่คือแป้งเอ้ยจะเอาแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย กับนี่เลยครับไททันวาเลนไทน์ไหนขอดูซิตัวละครนี้ เดี๋ยวนะมันมี skill ด้วยเหรอทุกคน เฮ้ย skill มาทำอะไรได้อะแต่ว่าไม่มีคำอธิบายบอกครับเราก็ต้องมารอดูครับ ขั้นแรกอัพครับทุกคน สี่พัน ถือว่าค่อนข้างจะแพงเลยแต่พี่ขออัพรัวๆไปเลยดีกว่านะทุกคน ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น ครับ และระยะของมันนั้นกว้างมากๆครับ คือตัวนี้ใช้ buff sniper นะ คูณสอง จากตอนแรกของมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก ครับ ระยะตั้งต้นของมันอยู่ที่ สี่สิบหก แล้วถามว่าตัวละครนี้ดีไหม พี่มองว่าก็ดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน ดี พี เอส ของมันค่อนข้างจะแรงเลย สามหมื่นห้าพัน นะ แต่ว่ามันเป็นการโจมตีแบบเดียวครับ แต่ว่าเราต้องรอดู skill ครับ กด skill ครับ skill ทำอะไรได้ อ่า skill ก็คล้ายๆกับการล้างสมองนะทุกคน แต่ว่าพอล้างสมองแล้วมันสามารถทำ damage ได้ครับ มันจะเป็นการย้อนศัตรูกลับอะเหมือนแฮกเกอร์ครับ เออ แต่ว่ามันจะสามารถทำ damage ได้ เมื่อกี้พี่เห็นอยู่ครับ ตัวต่อไปครับ ไททันทีวีแมน unit ตัวนี้พี่เรียกได้ว่าเป็นการ trade ที่ยากที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าพี่จะใส่ cosmic ไปสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเอาครับ แต่ว่าตัวนี้ที่พี่ได้มาจากน้อง เอฟ ซี และที่สำคัญเป็น buff Master ครับทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แต่พี่คิดว่า buff Master คือมันไม่ค่อยเหมาะนะ เพราะว่าวงของมันนั้นสั้นมากๆครับ ควรที่จะเป็น buff sniper ดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอัพรัวๆเลย แต่ว่ารู้สึกจะไป ดี พี เอส ของมันง่อยๆจังวะทุกคน โอ้โห เฮ้ย เอาดีๆ ตัวละครนี้ ดี พี เอส อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน ครับ อันนี้คือขนาดเป็น buff master นะ ตัวโคตรกำอ่ะกูถามจริง แลก cosmic แบกไม่เอาตัวกำจัดเลย <laughs> มันแพงเพราะอะไรครับ ใครรู้บอกพี่ทีไอตัวเนี้ย โอ้โหไอหน้าจิ้มลิ้ม พี่คิดว่าเจ้าไททันวาเลนไทน์คือยังเก่งกว่านะ แล้วก็มี skill ด้วย แต่ไอตัวเนี้ยแม่งเอ้ยไม่มีความโหดไม่มีความเก่งเลยครับทุกคน เดี๋ยวไททันทีวีแมนเอ็งทำให้พี่ผิดหวังมากครับ ผิดหวังแบบผิดหวังจริง ๆ เลย พี่คิดว่ามันจะเก่งกว่านี้ครับ โคตรกำถ้าย้อนเวลากลับไปถือว่าพี่โชคดีมากๆเลยครับ กาละครั้งหนึ่งพี่เคยอยากได้ unit ตัวนี้มากๆครับ พี่ได้เสนอข้อเสนอที่โคตรแพงมหาศาลให้กับเขาไป แต่เขาก็ปฏิเสธพี่มาล้วนๆครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ที่ในครั้งก่อนเขาปฏิเสธพี่ เอาไปเลย เอาไปไกลๆเลยทุกคน ตัวละครแม่งโคตรกำครับกำแบบกำจัดเลย <laughs> น่าจะเป็น unit ที่กำที่สุดแล้วมั้งทุกคนใน Mythic เนี่ยแม่งเอ้ยมันแพงได้ไงวะ ไอคนที่แม่งมันทำให้ราคาขึ้นนี่เป็นเพราะใครวะ โอ้โหสรรหาเหลือเกิน trade ไปด้วยครับ buff master เผื่อมีข้อเสนอดีๆ เฮ้ยแลกกับแฮกเกอร์ เอาจริงๆคือดีนะเว้ย แต่ว่าเอาไว้ก่อนครับ ข้อเสนอข้อที่สองครับ โอ้โหน้องชาย อันนี้มันเน้นจำนวนนี่นาไม่เอา <laughs> เน้นจำนวน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ยังครับยังไม่ได้ เฮ้ยทำไมแบบไม่มีใครแบบว่ามาแลกตัวดีๆกับพี่เลยวะ มันต้องมีคนที่ต้องการจริงๆครับทุกคนแบบว่าพี่อะนะ แบบว่าต้องการหรือว่าสนใจอยากได้มาจริงๆครับถึงจะยอมแลก unit ดีๆนะ ถ้าเอาจริงๆคนทั่วไปเขาก็ไม่ต้องการหรอกเพราะว่า unit มันก็โคตรกากเลยมาแล้วเออแต่ว่าข้อเสนอคือมารัวๆมากเลยนะทุกคน เฮ้ย lucky เหรอ ยังไม่เอาครับ lucky เรามีแล้ว หุยทุกคน เอาดีไหมวะ เฮ้ยตัวนี้ดี โอ้โห แต่แลกกับ master เลย ไม่เอา ยังไม่ได้ แต่จริงๆไอ้คอกมันม่วงตัวนั้นมันก็ดีนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนคือมาแลก cosmic ได้สองตัวเลยครับไอ้คอกมันม่วงนั่นน่ะข้อเสนอมาไม่พักครับ โอ้โหไอ้นี่เน้นจำนวนผ่านก่อนแล้วกันนะ <laughs> เน้นจำนวนใหม่แล้วครับ เน้นจำนวน เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีนะ มาไว้ลงด่าน raid ปัจจุบันได้ครับ อันนี้แต่ว่าเรามีแล้วผ่านเลยหุ้ยทุกคน Titan Clockwoman อันนี้เก็บไปก่อนดีกว่าครับหูมีแต่ตัว godly มาแลกทั้งนั้นเลยครับโอ้แต่ว่าอันนี้ buff master เราไม่เอาครับนึกว่า buff ธรรมดาโอ้อันนี้คือ rockstar ไม่เก่งครับข้อเสนอต่อมา ตัวอะไรวะทุกคน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวใน part ครั้งก่อนครับ ไม่เอา เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าตัวนั้น พี่ก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน มันต้องมีสิวะทุกคน unit ดีๆอะแบบว่าคอสมง cosmic อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาสักตัวเลยวะ เอาจริงนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับ เราอาจจะต้องย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆ แต่รอเซิร์ฟนี้สักพักก่อนละกันครับ ดูเหมือนว่าคนนี้มันจะสนใจนะทุกคน คือ trade มาหลายรอบมากแล้วครับ แต่ว่ามันจะเอา buff master เลยสิ เราไม่เอาครับ แต่ว่าถ้าเป็น buff ธรรมดาอาจจะได้อยู่นะ อืม อันนี้ผ่านเลยครับ godly ตู้ไม่ไหว คิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีใครสนใจแล้วครับ เราน่าจะต้องย้ายกันก่อน และนี่ก็จะเป็น unit สองตัวที่พี่ได้มาครับหนึ่งเลย อัปเกรดดิวแมน แต่ว่าไม่ใช่อัปเกรดดิวแมนธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็น buff master นั่นเองครับทุกคน โอ้โห และอีกหนึ่งตัวอัปเกรด Titan Cinema Man ก็เป็น buff master เหมือนกันครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ได้ buff master มาสองตัวซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ใช้เวลาในการ trade นานมากๆเลยครับพวกเองต้องดูคลิปให้จบครับว่าพี่จะเอา unit ตัวไหนไป trade พี่ใช้เวลาในการรอ trade นี่ประมาณครึ่งวันเลยครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าในอนาคต master นี่คือมันจะ buff ครับตอนนี้มันยังอาจจะกากอยู่ครับทุกคนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าในอนาคตอัปเดตหน้ามัน buff ขึ้นมาแน่นอนครับเดี๋ยวขอลองดูครับนี่ครับกับ buff master ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะ แต่ว่าวงของมันนั้นไม่ค่อยใหญ่มากครับทุกคนเทียบกับ sniper ไม่ได้แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันในอัปเดตหน้าครับว่าความโหดของมันนั้นจะเป็นยังไงตอนนี้พี่ก็กำลังสะสม buff master อยู่แล้วทุกคนใครมีพวกซามูไร buff master เนี่ยทักมาหาพี่ได้นะพี่รับซื้อเลยซามูไร buff master นี่คือพี่ต้องการไปอย่างมากเลย แล้วก็อัปเกรด Cinema Titan ตัวละครเนี้ย ดี พี เอส โคตรเยอะเลยครับทุกคนพอได้ buff master อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับ โคตรแรงแรงแบบแรงจัดๆเลยครับแล้ววง เอ โอ อี ของมันก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะทุกคนวงค่อนข้างจะใหญ่เลยเรียกได้ว่าสองดิวนี้ของพี่โคตรคุ้มครับไปดูการ trade กันต่อครับทุกคนยังครับข้อเสนอที่โดนใจยังไม่มีมากับพี่เลยครับมีแต่อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะมีตัวดีๆบ้างไหมเช็คก่อนไม่มีเลยอืมโอ้โหอันนี้ผ่านเลยอันนี้ยังไม่ได้ครับพี่ว่ามันน่าจะไม่มีใครเอาแล้วเอาจริงๆนะน่าจะหมดยุคแล้วครับ <laughs> เพราะมันเป็นตัวละครที่กากอะไอคนที่กู trade ไปแล้วมันไม่เอานี่มันคิดอะไรอยู่วะทุกคนลองเอา trade กับนักเก็ตดูครับเผื่อได้จริงๆนักเก็ตคือพี่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะถ้าได้มาดิบอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะโอ้โหมีคนยื่นข้อเสนอมาให้เราแล้วครับรัวๆโอ้โห godly ตู้ไม่เอาอืมไม่เอาเลยตัวในตู้ ผ่าน ผ่าน ผ่านโอ้แบกมาดูถูก unit กูจัดเลย <laughs> มาเอาแต่ตัวกีกี้มาทั้งนั้นพี่ใช้เวลาในการยืนรอพักใหญ่เลยครับทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดดีๆเลยนะอันนี้อะไรอะยังไม่เอาครับผ่านอืมอันนี้ก็จริงๆก็ดีนะทุกคนแต่ว่าเราอยากได้มากกว่านี้ครับ คือหวังสูงนั่นเองครับ <laughs> โอ้โหอันนี้แลกกับ buff master เฮ้ยอันนี้คือน่าสนใจนะทุกคนแต่ว่าถ้าไม่ใช่ buff master คือพี่จะแลกนะ แต่อันนี้ขอเสนอมาเป็นกับ buff master ครับขออนุญาตผ่านนะแต่จริงๆก็อยากได้เหมือนกันครับเพราะว่าพี่ไม่มีเลยมันเป็นช่วงที่พี่ไม่ได้เข้ามาเล่นครับตัวละครระดับ Exclusive สองตัวนี้ ขออนุญาตผ่านครับแต่ข้อเสนอก็เข้ามากันรัวๆนะทุกคนแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดที่พี่ถูกใจสักทีครับเฮ้ย เฮ้ยซามูเอาดิครับรออะไรอันเนี้ย ขอเอานะครับอันนี้ผ่านโอ้โหกิกกี้ทั้งนั้นเลย เฮ้ย master
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ย อัปเกรดเอา เอาดิครับ เรียบร้อย <laughs> รวดเร็วเฮ้ยแล้วพี่ได้อะไรมาอีกเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เสนอเป็นนี่ครับทุกคน โอ้โห คือบอกเลยว่าได้ master มาสองตัวครับ อันนี้ทุกคนคืออาจจะงงนะว่าพี่เอามาจากไหน เดี๋ยวพี่จะเปิด trade ให้ดูครับ เมื่อกี้นี้พี่ได้ลองยื่นข้อเสนอไปเล่นๆดูครับทุกคน กับเจ้า Upgrade Drillman buff sniper แล้วก็ตัวนี้ครับ ได้มาเป็น buff master ไว้ทุกคน และคืออะไรรู้ไหมในอนาคตอะ buff master มันจะหายากยิ่งขึ้นครับ แล้วเขาก็จะ buff ให้มันเก่งขึ้นนั่นเองครับ พี่เลยยอมเสียตัวนี้ไปนะ บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง อันนี้คุ้มไหมทุกคนดีลเนี้ย